ศรีระเวทรายมูล ถ้าดิฉันได้เป็นประธานนักเรียนกลุ่มสองดิฉันจะส่งเสริม 1. ด้านวิชาการ จะส่งเสริมความสามารถของนักเรียนให้มีศักยภาพสูงขึ้น ส่งเสริมการแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ เพื่อให้ได้ตัวแทนที่ดีที่สุด ไปแข่งต่อในระดับเขต ระดับภาค จนถึงระดับประเทศ 2. ด้านกีฬา การจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มสองเพื่อสร้างความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวกันในกลุ่มสองของเรา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย 3. ส่งเสริมความเป็นผู้นำและเปิดกว้างในการแสดงความคิดเห็น เน้นความเป็นตัวเอง 4. ด้านเทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร ข่าวเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆ สภาเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ ยึดหลักประชาธิปไตย มีวินัยสามัคคี ดิฉันนางสาวจิราพรพิมพ์ศรีชื่อเล่นพี่แบม ประธานนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านระเว เบอร์1ค่ะ ขอบคุณค่ะ